ราชบุรีฮือฮาหนัก มาเต็ม 35 งวดติด ชุดเด็ดอาตี๋สำเภาทองหลวงปู่สุด งวดหน้า 2 พฤษภาคม 2565 จับตามาอีกแน่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 16 เมษายน 2565 เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันบ้างไหม เพราะเอาจริงๆแล้วชุดภาพที่ป้าป๊ะลงให้เมื่อคืน ซึ่งตรงกับวันที่ 15 เมษายน 2565 ถือว่ามาครบจริงๆ นั่นก็คือชุดเด็ดของวัดใหม่40,000 ที่ถือว่ามาครบทั้งสองอ่างกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอด ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่าชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ ถือว่าเด็ดและปังไม่แพ้ใครจริงๆ โดยเฉพาะ 35 งวดล่าสุดคือ ตั้งแต่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ถึงงวดล่าสุด 16 เมษายน 2565 ที่ป้าป๊ะได้ลงคลิปให้ตลอด ถือว่ามีเลขเข้าทุกงวด โดยเฉพาะในช่วงหลังๆ ชุดตัวเลขที่มีการเกาะกลุ่มและเรียงตัวกันน่าจะส่งผลให้แฟนคลับ และลูกศิษย์ลูกหาที่หาซื้อเลขได้สมหวังไปตามๆกัน โดยเฉพาะในงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ชุดเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองก็มาครบ ทั้ง 859 289 ซึ่งไปตรงกับรางวัลเลขหน้า 3 ตัว และมีหนำซ้ำยังมีคู่ 58 สุดสวยที่ไปตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวอีกด้วย ต่อเนื่องกันอีกอ่างอีกชุดที่ถือว่าเด็ดไม่แพ้กัน นั่นก็คือชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่ในงวดนี้ก็มีคู่ 19 สุดสวยที่ไปตรงกับรางวัลเลข 2 ตัวบน ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายเลขอ่างน้ำมนต์ งวดหน้า 2 พฤษภาคม 2565 ห้ามลืมห้ามพลาดชุดอ่างน้ำมนต์ของวัดใหม่40,000เด็ดขาด รับรองเด็ดไม่แพ้ใครจริงๆ ยังไงพระอาจารย์ท่านคงเอ็นดูพวกเรากันอีกเช่นเคยค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่40,000ที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม 93 ปีที่พบว่ามีหลายๆส่วนผุพังไปตามกาลเวลา และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญร่วมทำบุญกันได้ที่วัดเลยนะคะ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกแต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ก็สามารถเรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ได้เลย เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ